ธันวามาแล้วธันวามาแล้ว
ธันวาแฟมิลี่
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องธันวาแฟมิลี่วันนี้ธันวาพามาเที่ยวนี่เลยนะคะร้านส้มตำสไลเดอร์จังหวัดลำพูนนะคะทุกคนนี่บรรยากาศรอบๆอันนี้นะคะเป็นสไลเดอร์เล่นสนุกสนานมากตอนนี้นะคะน้องดีไซน์กับน้องเกลลี่นะคะกำลังขึ้นไปด้านบนเพื่อที่จะลื่นสไลเดอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสไลเดอร์จะสนุกสนานขนาดไหน ธันวาก็สนุกเลยนะ มาเลยมาเลย วู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเกลลี่มาแล้ว เยอะ โอ้ มาแล้วดีไซน์มาแล้วเอ้ยโอ้โหลื่นมากสนุกมาก ธันวา ธันวา ธันวาเล่นไม่ได้นะโอ้โอ้ดูนะคะ สนุกสนานเลย
สนุกไหม
ธันวาจะไปไหน จะไปไหนลูกอ๋อจะเล่นสไลเดอร์เล่นไม่ได้อ๋อจะเล่นสไลเดอร์เล่นไม่ได้ มาแล้วไม่
หัวเราะ
นี่นะคะธันวาขึ้นไปเล่นสไลเดอร์นะคะทุกคน ไม่กลัวนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่ๆจะรับทันหรือเปล่าคอยดูนะธันวามันยิ้มหวานมากเลยทุกคนมาแล้วมาแล้ว โอ้ ธันวามาแล้วธันวามาแล้ว เยี่ยว เก่งมาก สนุกมากเลยนะคะ โอ้แต่ว่าชอบใจมากเลยดูทำหน้า เลย มาแล้วมาแล้วธันวามาแล้วทุกคน ธันวายิ้มโอ้เก่งๆชอบใจชอบใจ น้องชอบมากนะทุกคนโอ้โหพี่เกียร์กับพี่ดีไซน์
พี่ใหม่ โอ้น้องธันวาติดใจสไลเดอร์นะคะทุกคน
ธันวาสนุกมากธันวาอยากขึ้นอีกนะ
ดู น่าเล่นมากอ่ะ แม่แต่อีแม่ไหม
จ้าเอ๋จ้าจ้าก่อน จะจุ๊บ จ้า จ้าจ้าจ้า
ตรงนู้นเหรอ
เล่นไรเดอร์ไหมเล่นไรเดอร์ไหม
เล่นสไลเดอร์ไหม ขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ไหม
เล่นเปล่า ไม่ขึ้น
ไปด้วยกันปะไปด้วยกัน
ไม่ขึ้นน้องไม่ขึ้น
ขึ้นแต่ต้องขึ้นขึ้นแล้วปะ
มาแล้วมาแล้ว